បាទសួស្តីវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹង Channel រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងមករៀនភាសាខ្មែរតាមបទចម្រៀងครับกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรจากเพลงนะครับเพลงในภาษาเขมรก็คือใช้คำว่าบทចម្រៀងโอเควันนี้เรามีบทចម្រៀงที่มีชื่อว่าមានចំណងជើងថាទួលគោកទួលកម្ម ទួលគោកទួលកម្មคือเนินโคกเนินกรรมโอเคเนื้อหาเพลงเป็นอย่างไรบ้างลองมาดูกันนะครับแล้วก็อันนี้ฮะទួលគោកទួលកម្មอันนี้อันนี้แผนที่อยู่ในประเทศกัมพูชาฮะชื่อเพลงก็จะอิงไปกับชื่อสถานที่ในพนมเปญฮะชื่อแถวนี้ฮะទួលគោកទួលកម្មโอเคลองมาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับแต่จะมีประวัติความเป็นมาของเพลงก็จะนิพนธ์หรือก็แต่งขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่งแล้วก็ถอดถ่ายทำในในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ฮะคศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ผู้ที่แต่งเพลงก็เป็นดนตรีกรฮะจีเนี่ยดนตรีให้ก็นอกนั้นเขาก็เป็นครูบงเรียนก็เป็นอาจารย์สอนเป็นครูฮะเป็นครูสอนด้วยฮะแล้วก็เผอิญเขามีคล้ายๆเป็นคอร์รัปชันฮะมีติดคุกมีอะไรก็มีติดคุกสองปีประวัติฮะมีติดคุกสองปีกลับออกจากเรือนจำมาก็โดนผู้หญิงฮะแฟนที่ภริยาเขาโดนนอกใจเขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาฮะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาชื่อเพลงว่าទួលគោកទួលកម្មបាទទួលគោកទួលកម្មอันนี้ผู้ร้องร้องโดยนักร้องชื่อเซินซี่สมุทรฮะช่วงรุ่นก่อนนะฮะรุ่นรุ่นเก่าแก่แล้วฮะเก่าแก่แล้วเซินซี่สมุทรโอเคจ้าหอยนะបាទអ្នកចម្រៀងជើងចាស់ពីសម័យមុនโอเคเนื้อเพลงก็มาดูกันนะฮะอันนี้ฮะลองโอเคអាល័យអាឡោះស្រណោះស្រណោកបាទស្រណោះទួលគោកជម្រកស្នេហ៍កម្មเดี๋ยวมาร้องด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวมาร้องเพลงด้วยกันนะครับโอเคสบายสบายวันอาทิตย์นะครับอาลัยอาลอสรนอสรนาวนะฮะอาลัยอาลอสรนอสรนาวស្រណោះទួលគោកជម្រកស្នេហ៍កម្មนะครับស្រណោះទួលគោកជម្រកស្នេហ៍កម្មคืออาลัยอาลอนี่คือแบบอาลัยภาษาไทยก็อาลัยอาวรณ์นะครับแต่ก็สรนอสรนาวนะครับสรนอสรนาวอาลัยอาวรณ์อาลัยเนินโคกฮะเนินโคกฮะแล้วก็อาลัยเนินโคกที่ซ่อนรักกรรมฮะที่ซ่อนรักกรรมก็คือสรนอตุลโกกเนี่ยอาลัยเนินโคกฮะสรนอตุลโกกก็คืออาลัยเนินโคกเป็นเนินโคกที่ซ้อนซ้อนซ้อน รัก ซ่อนรักมีกรรมซ่อนรักมีกรรมก็คือ เขามีความรักได้แต่งงานได้อะไรกันแล้วแต่ว่าเผอิญก็มีคดีไปติดคุกอะไรอย่างเนี้ยมาสองปีกลับมาก็ภรรยาก็มีสามีคนใหม่สามีคนใหม่เขาก็เลยแบบเจ็บใจเจ็บใจมากเลย ก็ไอเนินโคกเนี่ยก็เป็น อนุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี มันมีประวัติ ที่ เขามีความรักด้วยกันอะไรอย่างเนี้ยฮะ <laughs> โอเคท่อนถัดไปนะท่อนถัดไปទីទួលកំសត់ព្រាត់តែពីរឆ្នាំបាទ ទីទួលកំសត់ព្រាត់តែពីរឆ្នាំ ទួលភ្លេចលែងចាំបណ្ដាំស្នេហាก็คือพลัดพราก กันไปแค่สองปีเองก็เลยลืมไปละลืมอะไรที่เราเคย <laughs> ไม่ใช่อะไรที่เราอะไรที่เขาเคย เคยพูดเคยสัญญาเคยรักกันนะครับ โอเค ទីទួលកំសត់ព្រាត់តែពីរឆ្នាំទីទួលកំសត់នេះก็คือเนินอภัพទីទួលก็คือที่ที่ เนินที่มันสูงจากพื้นปกตินะครับก็คือเรียกว่าទីទួល ទីទួលកំសត់ទីเนินที่อาภัพมากนะครับ ព្រាត់តែពីរឆ្នាំอันนี้ออกเสียงว่าព្រាត់ព្រាត់นี่คือปราศจากปรัดหรือก็จากกันไป จากไปจากกันไปแค่แค่สองปีเองนะแต่ปีឆ្នាំ ព្រាត់តែពីឆ្នាំ បាទទួលភ្លេចលែងចាំបណ្ដាំស្នេហាเนิน เนินลืมคำฝากแรงจำคำฝากรักอะไรต่างๆนะฮะแรงจำบันดำบันดำสเนหานี่หมายถึงว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรคำฝากบอกรักหรือก็ ภาษารักต่างๆเนี่ยฮะ โอเค ตูลในที่นี้นัก แต่งนี่เขาก็แบบเป็นภาษาเขาเรียกว่าอะไรอะที่จะหมายถึงผู้หญิงอะไรเนี่ยหมายถึงผู้หญิงหมายถึงแฟนเขาหมายถึงภรรยาเขานะฮะก็คือที่เขาแยกกันฮะแยกกันสองปีก็เลย ลืมกันไปหมดแล้วนะครับ นี่เพลงฮะ ท่อนแรกนี้ก็บอกว่าอาลัยอัลลอฮ์สรนอสรนาวกบาสรนอตุลโกกจุมโรกสนายกรรม ตีตุลกำซอดปลอดตายปีชนำเนี่ยตีตุลกำซอดปลอดตายปีชนำตุลพลิกเลนจำบันดำสนายฮะโอเค ลองร้องเพลงดูฮะลองลองลองไปเปิดฟังฮะเสิร์ชคำนี้ฮะใน YouTube ตุลโกกตุลกรรมก็จะร้องฮะ อาลัยอาลองสรนองสรนอก สรนองตุลโกก จุมโรกสนายกรรม ទីទួលកំសត់ព្រាត់តែពីរឆ្នាំ ទួលភ្លេចលែងចាំបណ្ដាំស្នេហា <laughs> ผิดแล้วก็ไม่ไม่ใช่เนี่ย កាលនៅ ถอนถัดมานะครับถอนถัดมานะครับโอเคកាលនៅពីក្មេងប្រឡែងគ្នាស្និទ្ធបាទកាលនៅពីក្មេង โอเค កាលនៅពីក្មេងប្រឡែងគ្នាស្និទ្ធស្គាល់ថ្លើមស្គាល់ចិត្តឥតមានប្រេះឆាកាលនៅពីក្មេងប្រឡែងគ្នាស្និទ្ធ <laughs> កាលនៅពីក្មេងនេះครั้งเมื่อยังเด็กครั้งครั้งเมื่อยังเด็กเมื่อครั้งเมื่อครั้งยังเด็กเมื่อครั้งยังเด็กกาลนี่แปลว่าเมื่อแปลว่าอะไรพวกนี้กาลនៅពីក្មេង ตอนที่ตอนที่เด็กๆอ่ะง่ายๆก็คือตอนเด็กๆนะครับ ประไลงเคนียประไลงเคนียนี่คือเล่นกันฮะประไลงเคนียสนิท ก็คือแบบสนิทสนมกัน สกอลทลามสกอลเจ็ดอัดเมียนเปรชาสกอลแปลว่ารู้รู้จักสกอลทลามทลามนี่หมายถึงตับนะครับทลาม เจ็ดก็จิตใจ ก็รู้ตับรู้ไส้รู้พุงกันอะไรมาหมดแล้วสกอลทลามก็รู้อกรู้ใจนะภาษาไทยรู้อกรู้ใจกัน นะครับ ก็ทลามสกอลเจ็ดสกอลเจ็ดนั่นคือรู้ใจนะครับ อัดเมียนเปรชาคือไม่มีแตกแยกไม่มี คือแบบมันไม่มีทะเลาะเบาะแว้งไม่มีไม่มีแตกแยกกันนะครับโอเค ถัดมาก็มันกูตุลสนายปลายจัดสาวาคือ มันกลัวเนี่ยฮะมันกลัวแปลว่าไม่ควรเลยฮะไม่ควรเลย ตุลสนายปลายจัดสาวาเนินรักเปลี่ยนใจฮะจัดสาวาก็เปลี่ยนใจ หักหลังอะไรต่างๆนะครับจัดสาวาคือหักหลัง หรือก็เปลี่ยนใจนะครับ คเมียนกระไดเมตตากรุณาขยมซอคำอันนี้คเมียนฮะออกเสียงว่าคเมียนคเมียนแปลว่าไม่มีแปลว่าไร้ ไร้ความปราณีไร้ความเมตตาฉันเลยนะครับก็คือไม่มีเมตตา ไม่เมตตากรุณาฉันเลย มันกูตุลสนายปลายจัดสาวาคเมียนกระไดเมตตากรุณาขยมซอโอเค อันนี้ก็ กรอมกรอมกรอมเอ่ยกรอมจิตกรอมคือช้ำช้ำจิตช้ำใจ อันนี้น่าจะช้ำเอ่ยนะครับไม่ใช่ช้ำเองนะช้ำเอ่ยกรอมเอ่ยกรอมจิตอัดเมียนละแห่นะครับก็คือช้ำ ใจ ឥតមានលហែคือไม่มีไม่มีเวลาพักเลยคือช้ำจิตช้ำใจทุกเวลานะឥតមានលហែ ក្រំគ្រាព្រោះតែក្តីស្នេហ៍មិនសោះ ชอกช้ำบอบช้ำ ช้ำใจ กรอมเกรีย ช้ำแล้วช้ำอีก เพราะแต่เพราะแต่ក្តីស្នេហ៍មិនស្មោះก็คือเพราะ ความรักที่มันไม่มีความซื่อตรงฮะเพราะ ช้ำเพราะความรักไม่ซื่อตรงโอเค กรอมเกรียព្រោះតែក្តីស្នេហ៍មិនស្មោះโอเค ទូលអើយអើយទូលប្រែប្រួលទាំងអស់ เนินเอ้ย เนินฮะទូលអើយទូល ទូលអើយទូលទូលអើយទូលប្រែទូលអើយទូលទូលអើយទូលប្រែប្រួលទាំងអស់ ប្រែប្រួលគឺเปลี่ยนแปลงฮะ ទាំងអស់នេះคือแบบเสียสิ้นสิ้นเชิงทั้งหมดทั้งปวงទាំងអស់ តើទូលស្រណោះខ្ញុំដែរឬអីតើទូលស្រណោះខ្ញុំដែរឬអី แล้วเนินอะไรฉันบางหรือเปล่า อะไรស្រណោះอะไรស្រណោះนะครับออกเสียงว่าស្រណោះ ខ្ញុំដែរឬអីโอเค ท่อนสุดท้ายนะครับស្ដាយนี่ออกเสียงว่าស្ដាយก็คือเสียดายนะฮะស្ដាយចិត្តដែលខំសន្សំក្តីស្មោះ ก็คือเสียดาย จิตใจที่ ที่ที่สั่งสมความซื่อสัตย์ฮะ นี่ก็เสียดายที่ฉันสั่งสมความซื่อสัตย์ស្ដាយចិត្តដែលខ្ញុំស្ដាយចិត្តដែលខំសន្សំក្តីស្មោះបាទតែហើយកាត់ចុះបើអស់និស័យ แต่ตัดใจฮะตัดใจคือกัดกัดចិត្តตัดใจ กัดចុះបើអស់និស័យคือตัดใจทิ้งถ้ามัน ถ้ามันหมดใจฮะถ้ามันหมดรักหมดใจอะไรกันแล้วก็ อันนี้ก็ตัดแยกย้ายกันไป ตูลเอ่ยขยมเลียเลียเตียงอะไรเนินเอ่ยชันลาลาทางอะไรอาวรนะฮะ ตูลเอ่ยเอ่ย ตูลเอ่ยขยมเลีย เลียเตียงอะไรตูลโกกแพกระไดคลายเจียตูลกรรมคือเนินอันนี้เป็นชื่อฮะตูลโกกชื่อเนิน โคกภักดีก็เนินโคกที่เคยมีความรักที่เคยรักกัน ตอนนี้ก็กลายเป็นอะไรนะตูลกรรมไปแล้วโอเค ก็ จากเนื้อเพลงฮะส่วนใหญ่ในไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาเขมรการตั้งชื่อฮะตั้งชื่อต่างๆก็จะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ฮะ อย่างเช่นจังหวัดเสียมเรียบก็จะมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ก็ตั้งชื่อเสียมเรียบเสียมราช หรือพฤติการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆก็จะมีชื่อภูมิเพลิงเชรเตอะไรอยู่ในพนมเปญเช่นกัน ก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้รถไฟรถอะไรอย่างนี้รถเกวียน เชรเตนะครับหรือก็หมู่บ้านที่มีเนินสูงกว่าปกติเนี่ยก็จะใช้คำหลายๆคำอาจจะมีตังมีโกกมีตูลเนี่ยคำพวกเนี้ยก็จะก็จะมีฮะอยู่ใน ชื่อหมู่บ้านหรือคือชื่ออำเภอจังหวัดอะไรต่างๆนะครับ โอเคในที่นี้ก็มีตูลโกกนะตูลก็คือหมายถึงพื้นที่ที่มันสูงกว่าปกตินิดหนึ่งนะโกกก็ตีเนินที่มันอยู่กลางทุ่งนาหรืออยู่กลาง นะฮะทุ่งนาต่างๆแต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่จมน้ำฮะมันเล็กตึกอันนี้ก็โกกคือมันแห้งฮะตูลโกกครับตูลโกก เนินที่มันสูงกว่าปกตินะครับ โอเค วันนี้ก็ ฝึกร้องเพลงฮะลองไปฟังเพลงฮะตูลโกกตูลกรรมแล้วก็ฝึกร้องตามได้นะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe YouTube นะ ThaTalk ด้วยนะครับ สวัสดีครับ